นักศึกษาครับ วันนี้นะครับ ผมอาจารย์นันทพลนะครับ ก็จะมาสอนในวิชา statistics นะครับ หรือว่าหลักสถิตินะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะติดต่อผมนะครับ ทางอีเมลนี้นะครับ หรือว่า LINE ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่ม นะครับ เพื่อที่จะรับเอกสารการสอนได้นะครับ งานแรกของเราเลยนะครับ เพื่อที่จะให้รู้จักกันนะครับ นักศึกษาถ่ายรูปของนักศึกษานะครับ เขียนชื่อ ชื่อเล่นนะครับ เลขที่ นะครับ แล้วก็ภาควิชาวิศวกรรมอะไรนะครับ เขียนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งเข้ามาในอัลบั้มนะครับ รับ 2 คะแนน คราวนี้มาดูในหัวข้อที่เราจะเรียนในหลักสถิติกันนะครับ ในหลักสถิตินะครับในเทอมนี้นะครับ ผมขอแบ่งเป็น 3 หัวข้อนะครับ มี topic อยู่ 3 หัวข้อนะครับ โดย topic แรกนะครับ topic ที่1เนี่ยนะครับ ก็จะสอบในส่วนของ midterm นะครับ midterm เนี่ยนะครับจะเป็นสีน้ำเงินนี้นะครับ สอบแค่นี้เอง ก็จะมีหัวข้อแรกนะครับ ก็คือหลักสถิติเบื้องต้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1.1 ระเบียบวิธีทางสถิติ 1.2 การวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง 1.3 การวัดการกระจายของข้อมูลนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ในส่วนของ midterm แล้วก็ใน final นะครับ มี 2 บทก็คือการประมาณค่าพารามิเตอร์ และการทดสอบสมมติฐานทางสถิติ นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยนะครับ เราจะเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้น ถ้าเกิดใครเคยเรียนนักศึกษาเคยเรียนในส่วนของระดับม.ปลายมาแล้วนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นการปูพื้นฐานเบื้องต้นเหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกันในการทบทวนของที่เราเคยเรียนมานะครับ มาดูการให้คะแนนหน่อยนะครับ ในการเรียนครั้งนี้นะครับ ก็จะมีคะแนนเก็บ 40% นะครับ ในการ เข้าชั้นเรียนนะครับ การส่งการบ้าน เน้นนะครับในการส่งการบ้านนะครับ เข้าไปในอัลบั้มในไลน์นะครับ แล้วก็คะแนนสอบกลางภาค 30 คะแนนครับ แล้วก็สอบปลายภาค 30 คะแนนนะครับมาดูหน่อยสิครับว่าเกรดจะให้ยังไงบ้าง คนที่ได้ถึง 80 คะแนนนะครับ 80% ขึ้นไป A 75 นะครับ B บวก 70 B นะครับ 65 C บวก 60 C 55 D บวก 50 D ถ้าต่ำกว่านั้น F นะครับ เริ่มต้นนะครับนักศึกษาหาสมุดขึ้นมา1เล่มนะครับจะเป็นสมุดของมหาลัยก็ได้นะครับหรือว่าสมุดอื่นๆก็ได้นะครับ1เล่มนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำส่งขึ้นมานะครับสมุด1เล่มนะครับ แล้วก็เขียนชื่อ เขียนวิชาก่อนนะครับวิชา GA 102 หลักสถิติมีชื่อเลขที่ภาควิชาเบอร์โทรของเราเผื่อหายและอาจารย์ผู้สอน เขียนให้ถูกต้องนะครับชื่อนามสกุลผมให้ถูกต้องด้วย หน้าต่อมานะครับก็จะเป็น topic นะครับที่เราจะเรียนทั้ง3หัวข้อ นะครับ topic ที่เราจะเรียน3หัวข้อนะครับลงในสมุดตัวใหญ่เต็มบรรทัดด้วยนะครับ หน้าต่อมาในเทอมใน midterm เนี่ยนะครับผมจะให้โจทย์เอาไว้ นะครับเป็น homework นะครับหลักๆอยู่3ข้อ midterm นะครับ ข้อที่1ข้อที่2นะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับมี3หัวข้อมี3ข้อนะครับในสอบ midterm นี้นะครับ เราปกติผมจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่4ข้อนะครับสอบ midterm 4ข้อแต่ผมจะให้เอาไว้3ข้อผมก็จะออก3ข้อนี้ที่เปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยนะครับ คราวนี้มาลงรายละเอียดกันนะครับในวันนี้นะครับในหัวข้อแรกก็คือเป็น หลักสถิติเบื้องต้นเราจะมาดูเกี่ยวกับระเบียบวิธีทางสถิติ นะครับเป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับสถิตินะครับความสำคัญเกี่ยวของสถิตินะครับ ก็ในปัจจุบันนี้ในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นโลกแห่ง IT ใช่ไหมครับนักศึกษาก็รู้อยู่แล้วมีข้อมูลสารสนเทศ IT ก็คือสารสนเทศเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะหาข้อมูลต่างๆจากทางอินเทอร์เน็ตที่ศึกษาใช้เยอะๆเลย Google นะครับ ผู้ที่สามารถใช้ประโยชน์เนี่ยจากข้อมูลได้อย่างเต็มที่ ย่อมเป็นผู้ที่ได้รับได้เปรียบนะครับมากกว่า การใช้ประโยชน์จากข้อมูลดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยหลักสถิติศาสตร์นะครับเข้ามาด้วยนะครับความหมาย ขอมาดูความหมายของสถิติ นะครับ สถิติคือวิทยาศาสตร์ ของการเก็บรวบรวมข้อมูลการบริหารจัดการการวิเคราะห์และการตีความ ข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจเน้นนะครับ เก็บรวบรวมพวกนี้มาเพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าจะเลือกอย่างไรสถิตินะครับจำแนกออกเป็น2ประเภทนะครับข้อมูลสถิติแล้วก็สถิติศาสตร์นะครับคือข้อมูลสถิติเนี่ยคือข้อเท็จจริงที่ทำการรวบรวมมาได้อาจอยู่ในรูปของตัวเลขหรือตัวอักษร แต่ถ้าเป็นสถิติศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็คือขบวนการต่างๆที่นำมาช่วยในการจัดการกับข้อมูลทางสถิติ นะครับ มาดูสถิตินะครับที่เราจะเป็นเกี่ยวกับ การจัดการ กับข้อมูลนะครับ Data เนี่ยเพื่อให้ได้มาซึ่งสารสนเทศหรือ Information เนี่ยที่สำคัญเนี่ย จนได้องค์ความรู้เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาหรือตัดสินใจต่อไปเน้นเห็นบอกเห็นไหมครับ สถิติเนี่ยช่วยเน้นให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้น นะครับจะเป็นการรวบรวม Data Information Knowledge แล้วก็มาตัดสินใจนะครับ บทบาทและความสำคัญของสถิตินะครับแน่นอนข้อแรกเลยสำคัญที่สุดเลยก็คือใช้ในการตัดสินใจ จัดการกับ ข้อคำถามหรือปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักจะเป็นกรณีที่ไม่อาจทราบผลลัพธ์ที่แน่นอนได้ดัง นั่นก็คือมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเช่น การจัดการกับ การระบาดของโรคไข้เลือดออก ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือการตัดสินใจที่ทำการรักษาผู้ป่วยด้วยการผ่าตัดหรือใช้ รังสีรักษานะครับ เราก็จะมีการวิเคราะห์ต่อมาข้อ2คือการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้ได้สารสนเทศสำหรับช่วยในการหาคำตอบของเหตุการณ์ภายใต้ความไม่แน่นอนนั้นก็คือสถิติศาสตร์ เพื่อให้เรา ตัดสินใจและวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้นนะครับ มาดูว่าบทบาทวิชาชีพ นะครับที่จะช่วยสถิติเนี่ยเอามาใช้ในด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับการพัฒนาอุปกรณ์สำหรับใช้ทดแทนภายในเครื่องจักรกลวัสดุที่ใช้เลือกเอาสิครับ อย่างเช่นจะเอาเหล็กหรือจะเอาวัสดุรีไซเคิล นะครับหรือเอาวัสดุที่สามารถใช้งานแทนเหล็กได้เหล็กอาจจะหนักหรือเบาเราใช้ไฟเบอร์กลาส ใช้เส้นใย เหล็กนะครับเข้ามาช่วยในการผลิตเครื่องมือต่างๆการสร้างเครื่องมือต้นแบบสำหรับการตรวจสอบวัดคุณภาพดูความถูกต้องหรือความคุ้มค่าส่วนใหญ่มักความถูกต้องกับความคุ้มค่าเนี่ย ก็จะมาบางทีคุ้มค่าราคาถูก ก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่าและใช้งานได้ยาวนานด้วยนะครับเขาก็เลยมีการทำสถิติสำรวจมาว่าคุ้มค่าของแต่ละคนเนี่ยหมายความว่ายังไง นะครับสามารถอายุการใช้งานได้นานๆเลยนะครับไม่มีวันเสียเลยแต่ราคาแพงมาก นักศึกษาจะเลือกไหม คราวนี้นะครับลักษณะข้อมูล ทางสถิตินะครับชนิดของข้อมูลเนี่ยนะครับเราบ่งออกเป็นบ่งชี้เป็นข้อมูล คุณภาพ นะครับแล้วก็ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณในคำว่าเชิงคุณภาพเนี่ยคือข้อมูลเนี่ยมีค่าประกอบไปด้วยข้อความคำบรรยายหรือจำนวนที่ไม่ได้สื่อความหมายเชิงตัวเลข แต่ถ้าเกิดในเชิงปริมาณเนี่ยเราจะวัดออกมาเป็นตัวเลขนะครับเป็นหลักเลยข้อมูลที่มีตัวเลขที่ได้มาจากการวัดหรือการนับนะครับ มาดูการนำเสนอข้อมูลและสถิติกับงานวิศวกรรม มาดูตัวแรกเลยเป็น sample มันมีอะไรบ้างนะ sample นะครับ statistic ก็คือค่าสถิติ population parameter นะครับ สี่คำนี้นะครับนักศึกษาน่าจะรู้จักกัน ข้อมูลตัวอย่างนะครับ sample นะครับก็คือข้อมูลที่รวบรวม มาจากการสุ่มตัวอย่าง สุ่มตัวอย่างภาษาอังกฤษเรียกว่า sampling นะครับ ค่าสถิตินะครับก็คือค่าของข้อมูลที่รวบรวมมาจากการสุ่มตัวอย่าง ประชากร population นะครับคือข้อมูลในระบบหรือกระบวนการทั้งหมดเลยประชากรทั้งหมดเลย ในประเทศไทยอย่างเช่นประชากรทั้งหมด76ล้านคน ต้องดูวัดทุกคนเลยพารามิเตอร์ คือ ค่าที่ใช้อธิบายลักษณะทั้งหมดที่สำคัญของประชากรนะครับมาดูว่าพารามิเตอร์นะครับ ก็จะแบ่งออกมานะครับก็จะเป็นค่า แนวโน้มสู่ศูนย์กลางนะครับหรือค่าที่ใช้เป็นตัวชี้บ่ง ผลกระทบของตำแหน่งของข้อมูลกับอีกอันก็คือค่าที่ใช้บอกการเปลี่ยนแปลงในระบบ นะครับ variability นะครับ หรือค่าที่บอกผลการกระจายของข้อมูลนะครับตัวนี้ ในส่วนของ แนวโน้มสู่ศูนย์กลางนะครับ central นะครับ tendency นะครับก็คือค่าเฉลี่ยค่า mean หรือ x bar ที่เราเคยรู้จักนะครับตอนม.ปลายตัวนี้อาจจะเปลี่ยนถ้าเกิดเป็น population เนี่ยเปลี่ยนเป็น mu ค่ามัธยฐาน นะครับ median นะครับฐานข้อมูลนะครับพวกนี้ นะครับในเราจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็หาค่าพวกนี้นะครับ ในส่วนของ midterm แนวโน้ม การวัดค่าแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับที่บอกไปแล้วก็คือหาค่า mu นะครับหรือ x bar ถ้าเกิดสมมติว่า mu เนี่ยเป็นค่าของ ประชากร population นะครับเห็นไหมครับสูตรเหมือน x bar เลยก็คือเอา x ทุกตัวเนี่ย เอามาบวกกันนะครับและหารด้วยจำนวนข้อมูลหรือจำนวนประชากร นะครับไอตัว median ล่ะครับมัธยฐานค่า กลางของข้อมูลนะครับคือค่ากลางที่ใช้ในการแบ่งกลุ่มของข้อมูลที่มีการจัดเรียงจากน้อยไปหาค่ามากก่อนนะครับของ2กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มจะประกอบไปด้วยจำนวนข้อมูลเท่ากัน ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่ากลุ่มของประชากรขนาด500 5,001 5,001นะครับข้อมูลเนี่ยถ้านำมาเรียงจากน้อยไปมากแล้วเนี่ยข้อมูลตัวที่ 2,501 เนี่ยคือค่ามัธยฐานคือค่าตรงกลางพอดีเลย สำคัญที่สุดนะครับนักศึกษาต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะครับถึงจะได้ค่าที่ถูกต้อง นะครับ ฐานนิยมหรือว่าโหมดค่าที่มีความถี่สูงสุดนะครับหรือพบมากที่สุด นะครับอย่างเช่นข้อมูลให้มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ข้อมูลเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าจะมี3เนี่ยนะครับมีความถี่หรือซ้ำกันอยู่เยอะสุดเลย1 2 3 4 5มี3เนี่ยซ้ำกันอยู่5ตัวเยอะที่สุดเลย นะครับเพราะฉะนั้น3จะเป็นโหมดนะครับหรือมัธยฐานนะครับคือค่าที่นิยมนะครับสูงสุด ฐานนิยมนะครับ ในส่วนของ 1.3 ก็คือการวัดการกระจายของข้อมูลนะครับเราจะหา อยู่3ตัวนะครับคือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานตัว standard deviation ค่า คาดเคลื่อนมาตรฐานนะครับ standard error ค่าพิสัย quartile นะครับ จะเป็น IQR นะครับพวกนี้เป็นสำคัญที่จะบ่งบอกถึง การวัดการกระจายของข้อมูลออกจากตรงกลางมากน้อยขนาดไหน นะครับมาดูคำถามของวันนี้หน่อยสิครับ นักศึกษาเนี่ยนะครับรู้จักข้อมูลเชิงปริมาณไหม กับเชิงคุณภาพ ไหมนะครับว่าตัวไหนผมให้ โจทย์มา8ข้อนะครับนักศึกษาลองดูสิครับว่า ข้อไหนเป็นข้อมูลเชิงปริมาณบ้างข้อไหนเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพบ้าง นะครับคะแนนสอบของวิชาสถิติ จำนวนผู้โดยสารที่รอรถประจำทาง หมายเลขทะเบียนรถยนต์ส่วนบุคคล หมายเลขโทรศัพท์ ราคาข้าวสารต่อกิโลกรัม เลขประจำตัวประชาชน ขนาดรองเท้า ของนักศึกษา รายได้ของคนใน ครอบครัว ลองหามาดูสิครับว่าแต่ละข้อเนี่ยข้อไหนเป็นข้อมูลเชิงปริมาณบ้างข้อไหนเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพบ้าง นะครับ พักนิดนึงนะครับ กลับมา ลองมาดูเฉลยกันนะครับ ดูสิครับนักศึกษา ตอบถูกไหมครับคะแนนสอบข้อ1คะแนนสอบวิชาสถิติ แน่นอนครับเป็นข้อมูลเชิงปริมาณครับ เพราะว่าอะไรครับเป็นตัวเลขคะแนนสอบนักศึกษาได้กี่คะแนนสมมติว่าเต็ม10ได้9คะแนนเป็นตัวเลขไหมครับถ้าเป็นตัวเลขก็เป็นเชิงปริมาณจำนวนผู้โดยสารที่รอรถประจำทาง ป้ายนี้มีรออยู่10คนมีตัวเลขนะครับเป็นเชิงปริมาณ หมายเลขทะเบียน รถส่วนบุคคลหมายเลขถึงแม้มันจะเป็นตัวเลขนะครับแต่มันเป็นหมายเลขมันไม่ใช่เป็นจำนวนว่าเท่าไหร่เป็นเชิงคุณภาพครับหมายเลขโทรศัพท์โทรศัพท์นักศึกษาเป็นหมายเลขโทรศัพท์นักศึกษา เป็นเชิงคุณภาพครับแต่ว่าถึงแม้จะเป็นตัวเลขแต่ว่ามันเป็นหมายเลขเฉยๆนะครับเป็นเชิงคุณภาพ ราคาข้าวสารต่อกิโลกรัมตอนนี้ข้าวสารต่อกิโลกรัมราคาเท่าไหร่ ข้าวสารของเราต่อกิโลกรัม50 บาทต่อกิโลกรัมเป็นเชิงปริมาณครับ เลขบัตรประชาชนเชิงคุณภาพ ถึงแม้จะเป็นเลขหลายตัวหลายหลักนะครับแต่เป็นเชิงคุณภาพครับ ขนาดรองเท้าของนักศึกษา ไซส์อะไร8ไซส์9หรือว่าอันเป็นไซส์42 43เป็นเชิงคุณภาพครับ รายได้ครับรายได้เป็นตัวเลขครับ รายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยอย่างเช่นว่ารายได้ต่อครัวเรือนนักศึกษา 12,000 บาท เป็นเชิงปริมาณครับ8ข้อนี้นักศึกษาถูกกี่ข้อบ้าง นะครับมาดู โจทย์กันนะครับเมื่อกี้นี้ที่ ตอนเกิดมานะครับที่ผมให้โจทย์3ข้อใช่ไหมครับ คราวนี้ในครั้งนี้ครั้งแรกเลยก็จะลองทำในส่วนของ ข้อที่1นะครับถือว่านักศึกษามีความรู้มาแล้ว นะครับเป็นพื้นฐานมาดูว่ารายได้ต่อเดือนเนี่ยนะครับหน่วยเป็นพันนะครับ ของบริษัทในกรุงเทพเปรียบเทียบกับจังหวัดที่ชลบุรีดูสิครับของกรุงเทพ 34.9 อันนี้เอามาคูณพันก็คือ 34,900 นะ 34.9 25.7 17.3 16.8 26.8 24.7 29.4 32.7 25.5 ชลบุรีละครับ เป็นตัวเลขตรงนี้ ให้นักศึกษาเขียน Stem and Leaf Plot แผนผังนะครับใบ นะครับกิ่งใบนะครับของต้นไม้นะครับตัวนี้ 2 หามัธยฐาน 1.3 ก็หาส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ 1.4 สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ นักศึกษาลองทำข้อนี้ได้เนี่ยสามารถทำข้อสอบ midterm ได้นะครับผมจะเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้นะครับเปลี่ยนจังหวัดเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้นักศึกษาสามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็หา4ข้อนี้ได้ นะครับลองมาดูวิธีทำกันก่อนนะครับ จำตัวเลขนี้ได้หรือยังครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ของกรุงเทพนะครับที่มีค่าอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัวเลขใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9นักศึกษาเรียงจากน้อยไปมากนะครับ ในโจทย์ตัวนี้มันยังไม่เรียงนะครับข้อ1เลยนะเรียงจากน้อยไปมากนะครับเรียงจากน้อยไปมาก ทั้งกรุงเทพและชลบุรี นะครับต่อมา เราก็จะมาดูเขียนแผนภาพ Stem and Leaf Plot นะครับในกรุงเทพมันมี n 9 ข้อมูลครับจำนวนข้อมูล นะ Leaf Unit นะครับเป็น 0.1 นะครับลองดูว่าทำไมเป็น 0.1 นะครับเพราะว่าทศนิยมมันจะมีทศนิยมตำแหน่งเดียว 16.8 ตัวแรกเห็นไหมครับมันง่ายมาก Stem and Leaf Plot เนี่ย 16.8 ตัวนี้ครับอ่านว่า 16 168 นะครับทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ 16.8 ตัวต่อมา 17.3 173 ลำต้นมันคือ ตัว เป็นตำแหน่งหลัก 10 นะครับแล้วก็หลัก ทศนิยมนะครับก็จะเป็นของเป็น leaf ก็คือใบลำต้นและใบ 17.3 อันนี้ 24.7 25.5 และ 25.7 จริงไหมมัน2ค่านะ 25.5 และ 25.7 เห็นไหมครับเขียนแบบนี้นะครับ 25.5 แล้วก็ 25.7 26.8 29.4 32.7 34.9 โอเคไหมครับ ลำต้นและใบ ชลบุรีก็เช่นเดียวกันนะครับ Leaf Unit 0.1 18.3 ครับนี่ เริ่มต้นมา 18.3 23.2 23.2 25.4 25.6 26.1 26.4 26.7 27.7 31.3 ได้ไหมครับนักศึกษา ได้นะครับข้อที่ 1 ผ่านไปแล้วเขียนแผนภาพ Stem and Leaf Plot นะครับลำต้นแล้วก็ใบ ต่อมา หามัธยฐานมัธยฐานก็คือค่ากึ่งกลางของข้อมูลครับ กึ่งกลางตัวนี้มี 9 นะครับกึ่งกลางข้อมูลคืออะไรถ้าดูในตามจริงนับดูตัดไปเรื่อยๆที่ตัดตัดตัดนะครับกึ่งกลางของกรุงเทพนะครับมี 9 ตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งที่ 5 เนี่ยครับจะเป็นตำแหน่งกึ่งกลางหรือมองดูคร่าวๆเนี่ยรู้ว่าตัดไปเรื่อยนะครับจนเหลือตัวกลางที่ตัดตัวบนกับบนตัดไปตัวที่2กลับไปตัดไปจนเหลือตรงกลางตัวนี้นะครับถ้าในเลขตัวนี้มันมีถ้าเป็นเลขคี่นะครับก็คือตัวนี้มีจำนวนอยู่ 9 มันเลยมีค่ากลางนะครับ พอดีเลย อันนี้ หาตำแหน่งกลางนะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดมี9บวก1ก็เป็น10หาร2ก็คือ5นับมาเลยตัวที่5เป็นคำตอบ 25.7 มาตรฐานก็คือ มาตรฐานนะครับก็คือ 25.7 ของชลบุรีเช่นเดียวกันครับตัวกลางตำแหน่งที่ 5 26.1 ครับเป็นคำตอบครับง่ายไหมครับ เดี๋ยวข้อสอบผมก็จะออกแบบนี้ครับเปลี่ยนตัวเลขพวกนี้นักศึกษาสามารถทำได้นะครับง่ายๆมาดูว่า ส่วนเบี่ยงเบน ควอไทล์ ในควอไทล์นะครับ QD ตัวย่อควอไทล์เนี่ยปกติแล้วจะมีอยู่4 quarter นะครับ ควอไทล์หรือ quarter มี4 quarter quarter ที่ 1 2 3 4 นะครับ ควอไทล์ที่ 1 มาดูสูตรก่อนนะครับสูตรก่อน1ส่วน4 n บวก1นะครับนี่สูตรมันนะครับสูตรมันเพื่อหา position ตำแหน่ง n เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันมี9ข้อมูลนะครับ9 9บวก1และมาหาร4ได้ตำแหน่งที่ 2.5 ครับ ตำแหน่ง 2.5 หาของในกรุงเทพก่อนนะครับของกรุงเทพ Bangkok ก่อน Bangkok กรุงเทพก่อน ตัวที่ 2.5 1 2 นี่ 2 17.3 ตัวที่ 3 24.7 นะครับนี่ เพราะฉะนั้นก็เอา 17.3 บวก 24.7 หาร 2 ได้ออกมา 21 ครับตำแหน่ง quarter ที่ 1 นะครับ 21 quarter ที่ 3 quarter ที่ 3 คือ3ส่วน4วงเล็บ n บวก1นะครับ n คือ 9 9บวก1เป็น 10 คูณ 3 หารด้วย 4 ได้ 7.5 ครับขอมาดูตำแหน่งที่ 7.5 1 2 3 4 5 6 7 นี่อยู่ 2 ตัวนี้ 29.4 กับ 32.7 นะครับ 29.4 บวก 32.7 หาร 2 ได้ 31.05 เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นี่ก็คือเอา Q3 ลบ Q2 หาร 2 ครับ 31ลบ31.05 ลบ 21 แล้วมาหาร 2 ได้ 5.025 ครับเป็นคำตอบในอันนี้ของกรุงเทพนะครับของกรุงเทพ ของชลบุรีหาเช่นเดียวกันนะครับ ควอไทล์ที่ 1 คือตำแหน่งที่ 2.5 เหมือนกันครับตำแหน่งที่ 2.5 ของชลบุรีคืออะไร 1 2 23.2 กับ 25.4 23.2 บวก 25.4 หาร 2 ได้ 24.3 ครับ มาดูควอไทล์ที่ 3 ก็คือ3ส่วน4อะครับ ก็จะได้ตำแหน่งที่ 7.5 ครับตำแหน่งที่ 7.5 นี่ 26.7 กับ 27.7 ครับ เอามาหารครึ่งกัน 26.7 บวก 27.7 หาร 2 ได้ 27.2 ครับ สูตรของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์คือ QD เท่ากับ Q3 ลบ Q1 หารด้วย 2 27.2 ลบ 24.3 หาร 2 ได้ 1.45 ครับ ของชลบุรีได้ 1.45 ครับ เป็นคำตอบครับ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ ตัวนี้ก็สังเกตได้ว่ากรุงเทพเนี่ยนะครับ มีส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์เนี่ยสูงกว่าของชลบุรีก็คือมีการ กระจายนะครับของข้อมูลเนี่ยมากกว่าของชลบุรีครับ คราวนี้มาดูสัมประสิทธิ์สปสคือสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สูตรก็เหมือนเดิมเอา Q3 ลบ Q1 ส่วนด้วย Q3 บวก Q1 เมื่อกี้นี้ของกรุงเทพหา Q3 ได้ 31.05 Q1 ได้ 21 ใช่ไหมครับ ไปดูจากเมื่อกี้นี้ 21 31.05 เอามาลบกัน ส่วนด้วย 31.05 บวก 21 ได้ออกมา 0.193 นะครับ เป็นคำตอบ ชลบุรีครับ เมื่อกี้นี้หา Q3 ออกมา Q3 ได้ออกมา 27.2 และ Q1 ออกมาได้ 24.3 สูตรมัน Q3 ลบ Q1 ส่วนด้วย Q3 บวก Q1 ก็ได้ออกมา 0.053 ครับ เป็นคำตอบครับ ได้1ได้ทั้งหมดเลย 1.1 1.2 1.3 และ 1.4 เป็นคำตอบครับ ง่ายไหมครับ ข้อนี้นะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ออกข้อสอบและข้อนี้ทำลงในสมุดด้วยนะครับ เพราะว่าอยู่ใน เป็นการบ้านหลักที่ต้องทำลงสมุดเอาไว้ เพราะเป็นแนวข้อสอบนักศึกษาจะได้เปิดออกมาดูแนวได้นะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวเลขพวกนี้ นะครับนักศึกษาสามารถทำได้นะครับ คราวนี้มาดู homework today การบ้านวันนี้นะครับ อย่างที่บอกเน้นในส่วนของโจทย์นะครับ ผมจะทำเลียนแบบมา ตัวนี้มี 2 ข้อนะครับ 2 ข้อ นักศึกษาทำมาเมื่อกี้นี้ กรุงเทพชลบุรีใช่ไหมครับนี่เป็นกรุงเทพเชียงใหม่ มี 9 ข้อมูลหาเขียน Stream and Leaf มัธยฐานส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์และสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ข้อที่ 1 นะครับ และเพื่อที่จะมั่นใจว่าทำได้ นะครับ ขออีกข้อหนึ่ง อันนี้เอาเป็นที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ประเทศสิงคโปร์ อันนี้เป็นไทยนะครับกับสิงคโปร์ มีข้อมูลออกมา 9 ข้อมูลเขียน Stream and Leaf นะครับ แล้วก็มัธยฐานส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ สองข้อนี้นะครับ ให้นักศึกษาทำนะครับ แล้วก็เขียนลงมานะครับ มีวันที่ด้วยนะครับ ตัวใหญ่ๆ วันที่นะครับ homework วันที่ที่ทำวันนี้ homework ข้อ 1 ข้อ 2 นะครับ เขียนชื่อ นะครับ เลขที่ภาควิชา ถ่ายรูปนะครับ ส่งเข้ามาในอัลบั้มนะครับ ใน homework ของวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะจบ ครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้นะครับ อย่าลืมนักศึกษา ทำ homework นะครับ ลงสมุดแล้วก็ทำ homework ถ่ายส่งมา 2 ข้อ นะครับ สวัสดีครับ